วันนี้เราจะมาทำบราวนี่หน้าฟิล์มกันค่ะ เริ่มต้นนะคะ ตั้งน้ำค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ ไม่เดือดมากนะคะ เราจะนำน้ำมันนะคะ น้ำมันถั่วเหลืองนะคะ แล้วก็ช็อกโกแลตคอมพาวด์นะคะ ลงไปละลายค่ะ ก็คือการไปตุ๋นนั่นเองนะคะ เราจะคนไปเรื่อยๆให้เขาละลายจนหมดนะคะ จากนั้นก็จะเติมผงโกโก้ค่ะ สำหรับอัตราส่วนผสมเดี๋ยวส้มจะเขียนไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ผงโกโก้ค่ะ ลงไปละลายให้เข้ากันดีค่ะ จนหมดเม็ดโกโก้นะคะ เป็น เนื้อเดียวกันเลยนะคะ สูตรนี้ส้มทำขายตลอดนะคะ ขายดีมากอร่อยหน้าฟิล์มตลอดค่ะ ทำสูตรนี้ไม่ผิดหวังนะคะ ออกมาหน้าตาสวยอร่อยด้วยค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ จะเป็นส่วนผสมของไข่ไก่ค่ะ ใช้ไข่ไก่เบอร์ 3 2 ฟองค่ะ ตอกไข่ลงไปแล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ คนนะคะ เราจะนำขึ้นไปตุ๋น น้ำอุ่นเหมือนกันนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ จนไม่มี เม็ดน้ำตาลนะคะ ก็คือน้ำตาลละลายจนหมดนะคะ แต่ว่าต้อง ระวังอย่าใช้ไฟแรง เพราะถ้าไข่สุกนะคะ จะมีผลต่อบราวนี่นะคะ บราวนี่จะไม่ขึ้นฟิล์มแล้วก็จะกรอบนะคะ นำขึ้นตุ๋นในน้ำอุ่นค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ เช็คดูนะคะว่า น้ำตาลละลายหมดหรือยังนะคะ คอยสังเกตนะคะ ให้น้ำตาลละลายให้หมดค่ะ จากนั้นนะคะจะนำ ส่วนแรกนะคะก็คือช็อกโกแลตคอมพาวด์ผงโกโก้แล้วก็น้ำมันนะคะ ผสมค่ะ ผสมเข้ากันกับส่วนของไข่ไก่และน้ำตาลทรายค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ ต้อง ทำให้น้ำตาลทรายของเราละลายให้หมดค่ะ ผสมส่วนที่1และส่วนที่2ค่ะ ดูคลิปของส้มนะคะ สามารถทำบราวนี่ได้หน้าฟิล์ม ทำขายได้ ทำกินเองได้ ทำวันเกิดลูกได้นะคะ ทำไปฝากก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ สูตรนี้รับรองรับประกันความอร่อยค่ะ จากนั้นใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ ส้มใช้แป้งดาวฟ้านะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ที่ถูกที่สุดแต่สามารถทำได้หลากหลายเมนูเบเกอรี่เลยค่ะ คนจนไม่มีเม็ดแป้งนะคะ ผสมให้เข้ากันดีค่ะ วอร์มเตานะคะ เราจะอบที่ไฟ 140 องศานะคะ ถาดกลางค่ะ 15 นาที จากนั้นยกลงถาดล่างสุดอีก 10 นาทีค่ะ บราวนี่ไม่ชอบไฟแรงนะคะ จากนั้นจะใส่ถุงบีบค่ะ ถุงบีบของส้มก็คือถุงแกงปกตินะคะ บราวนี่ใช้ถุงบีบจะ ง่ายกว่านะคะ เทใส่พิมพ์ง่ายกว่าค่ะ ใส่ 30 กรัมค่ะ ถาดบราวนี่นะคะ กระทงบราวนี่ 4.5 คูณ 4.5 นะคะ แต่งหน้าหรือไม่แต่งหน้าก็ได้ ส้มจะแต่งหน้าด้วยถั่วลิสงอบแล้วก็เป็นคุกกี้มินิค่ะ สุกแล้วค่ะ สุกแล้วสวยหน้าฟิล์ม ขายที่ 10 บาทนะคะ 1 เซตจะได้ที่ 16 กระทงค่ะ